สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาตกปลาช่อนนาข้างทางเหมือนเดิมนะครับผม ช่อนนานะครับนี่ดู ก็พอได้ครับไม่ผอมไม่อ้วนนะไซส์นี้ โดนกูแล้วเนี่ย ตีให้ขึ้นฝั่งแบบเนี้ย นั่น นั่น นี่ไง นี่ไงโดน ไม่เล็กนี่หว่า ไม่เลยสปินนิ่งไม่ต้องอะไรมากถ้าปลามันดูดอย่างเงี้ยยังไงแม่งก็ โดนอยู่แล้วอ่ะ วิ นั่นไง วิ นั่นไงโดน โอ้โหทำไมของกูตัวแค่นี้วะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย สวัสดีตอนเช้านะทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมดีมวัดเบ้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาตกปลาช่อนนาข้างทางเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราขับรถ เลาะตีไปเรื่อยๆนะครับผมตามหมายนาข้างทางนะครับนาไหนสวยๆเดี๋ยวลองตีดูครับผม เหยื่อผมก็จะใช้เป็นงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับตัวนี้เป็นสี limited นะครับผมเป็นเหยื่อสำหรับกิจกรรมนะครับ แต่ตอนนี้กิจกรรมนี่คือหมดเขตไปแล้วนะครับแต่เหยื่อยังมีอยู่นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมนะท่านใดที่สนใจก็ลองไปหาซื้อได้ครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ หรือช่องทางออนไลน์นะครับผม โอเคครับเช้าๆอย่างนี้ไปเดี๋ยวเราไปหาปลาตัวแรกกันเลยครับผม โคตรน่าโดนเลย โดน เรียบร้อยมาแล้ว แต้มแรก ไซส์พอได้นะครับนี่ ปลาช่อนนะ อ้วนๆครับปลานานะไซส์นี้แหละมาตรฐานปลานาไซส์แดดเดียวนะ ประมาณขีด2ขีดเลยกัดไวตัน limited นะครับ เข้าไปเต็มๆคอเลย ส่งแป๊บเดียวนะครับตามมาดูดปุ๊บผมก็ลดคันสวนเลย กดส่งสายไปแป๊บหนึ่งนะครับผมกับปลาช่อนไซส์นี้ โอเคเดี๋ยวตามต่อครับผม ไวตันนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผม ลองหามาใช้ดูครับตัวนี้เป็นสี limited นะครับมีจำนวนจำกัดครับผมไวตันมันทุกหมายสุดยอดครับ นาโคตรสวยไม่มีตัวได้ไงเนี่ย ไอ้เบส มีปลาตามตีดิตีดิ ตีให้ขึ้นฝั่งอะ ตาย โดนกูแล้วเนี่ย ตีให้ขึ้นฝั่งแบบเนี้ย นั่น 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 บอกแล้วมีปลาตาม แต้มที่สองนะไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับนี่ ปลาช่อนนะครับผมตัวดำปีเลยหมายเป็นท้องนานะครับก็คือ เพื่อนผมยืนตีอยู่แล้วผมก็ตีไปมันดันตามก่อนนะ ตีซ้ำอีกหมายโดนเลยนี่ กัดไวตัน Limited นะครับผมกับปลาช่อนไซส์นี้ หมายท้องนานะครับขับรถล้อตีไปเรื่อยนะครับผม มากับตัวตึงครับเพื่อนผมเองเพิ่งหัดตก โอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมไวตันนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาลองหามาใช้ดูครับผมสุดยอดครับ มึงตีให้มันขึ้นฝั่งดิจะตีมันตกน้ำ วัด โอ้โห เออเอาใหม่น่ะตัวใหญ่นั่นน่ะมึง แป๊บดิ ตีซ้ำไปส่งสายนิดนึงนะรอบหน้า ได้เสียวได้เสียว บอกแล้วต้องใช้เหยื่อให้มันเป้าแบบให้มันมองเห็น ตีย้ำไปมันอยู่นั่นแหละ นี่ไงโดน นี่ไงโดน ลอยมานี่ไอ้หนู สายขีด สายขีดนะนี่ปลาช่อนนานะครับผม เนี่ยกัดอยู่เนี่ยทุกคนผมลากมามันพุ่งใส่เลยนะไซส์นี้เยอะมากนะนาเนี้ยไซส์เนี้ย ไวตันนะครับสีเหลืองโอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมไวตันเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดครับ คนผมไม่อยากส่งนานเดี๋ยวมันคลายก่อน อุ้ยตาม ยังตามอยู่นะ ยังตามเหยื่ออยู่ นะ ยังตามเหยื่ออยู่นั่นน่ะ มาดอกนี้มันโดนแน่เลยมันกัดอีกอะ ใช่น่าจะประมาณขีดนิดๆ นะ มันยังอยู่นะ ไม่เล็กนี่หว่า ไม่เล็กนี่หว่า เกือบโลอ่ะตัวนี้ดู โอ้โห ปลาช่อนนะครับช่อนนานะครับนี่ดู ก็พอได้ครับไม่ผอมไม่อ้วนนะไซส์นี้ กัดไวตัน <laughs> ไวตันนะครับสีเหลืองไม่ใช่ limited ตัวนี้สีเหลืองนะครับผมกับปลาช่อนไซส์นี้ อ้าปากหน่อยสิ นี่ เอาเรื่องครับผมไซส์นี้ปลานานะครับผมโอเคเดี๋ยวตามต่อไวตันนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผม งัดแน่นๆครับผม New Air Gear ครับ โอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมไวตันสุดยอดครับ แต้มที่เท่าไหร่ละ
แต้ม2ครับ งูหนามไวตันสีเหลือง
ตัวเดิมเลยทุกคนนี่ชมหน้าคนตก
อันนี้ มันเกี่ยวไปแล้วมันหลุด
เสื้อเหลืองเนี่ย ยกขึ้นมาสะบัดหลุดตรงตะลิ่งนะทุกคน นี่หมายเนี่ย นาสวยๆย้ำอีกหลายไม้เลย
นี่โดนปากล่าง
เข้าปากล่างนะ มันน่ามีบอกแล้ว ดูแล้วเหมือนจะมีอีกด้วยนะเนี่ย นี่มายืนนี่ทีเนี้ย ยืนนี่แล้วก็ตีไปตามแนวเนี้ย ตีไปตามแนวนาเลย โอ้ยแม่งกัดโคตรโหดเลย กูไม่น่าปิดกล้องเลย ตีไปเลยเนี่ยตามแนวนาเนี่ย เป็นยัง
ไงเริ่มแล้ว
กัดปุ๊บส่งแล้วก็วัดเลย spinning ไม่ต้องอะไรมากถ้าปลามันดูดอย่างเงี้ยยังไงแม่งก็ โดนอยู่แล้วอ่ะ วิ นั่นไงโดน วิ นั่นไงโดน โอ้โหทำไมของกูตัวแค่นี้วะ เฮ้ยอย่า อ่ะ
เนี่ยมันหลุด
เราส่ง มันเป็น ปลามันไม่อมอ่ะบางที ไซส์แดดเดียวนะไซส์ขีดนะปลาช่อนนี่ ของเพื่อนผมตกไปเมื่อกี้ได้ตัวใหญ่ ผมตีไปไม่กี่ไม้เลยตัวเนี้ยตัวเล็กออกมากัดนะตามกัด2ทีนะไซส์นี้ กัดไวตั้นนะครับสีน้ำเงินนะ หมายเดิมเลยครับนาเดิมเลยเนี่ยยืนหวดกันอยู่2คนเนี่ย โอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับ ลองหามาใช้ดูครับผม เสียงนี่เราๆครับ ปลานาปลาคลองนี่ได้หมดครับผมไวตั้นมันทุกหมายสุดยอดครับ มันมีตัวจิกอยู่นะก่อนผมมา พุ่งใส่อย่างนี้ แล้วขยับมีไซส์ด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย อุ้ยหลุด ส่งขนาดนี้ไม่ติด เสียดายเลยทุกคน โอ้โหไซส์สวยด้วย ตีเข้าป่าไปทั่วมั่วไปหมด ลมก็แรง ไอ้เบส ก็คือตัวนี้นะครับผมเห็นมันขึ้นจิบนะแล้วก็ตีซ้ำจุดเดิมนะ หลายไม้อยู่นะครับกว่าจะกัด งัดกระเด็นครับนานี้แหละที่ผมทำหลุดไปตัวหนึ่งเมื่อตอนขาเข้าไปนะนี่ผมวนกลับออกมาตีอีกรอบนะ ตุ๊บผมก็คิดว่ากัดไม่โดนนะพอสายวิ่งก็วัดเลยไซส์นี้ นี่ 3-4 ขีดได้เลยอ้วนๆครับปลานากัดไว้ตั้นนะครับสีน้ำเงินครับผม ติดขอบปากนะครับผม ส่งเนียนๆส่วนเน้นๆครับผมโอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดมากครับ กั้นไว้ไม่ให้เข้าด้วยนะมึงดู เฮ้ยปลาช่อน เออเขากั้นไว้ไม่ให้เข้า ระวังตะข่ายนะตีล้อแนวไอ้เนี่ย มุดไปเมื่อกี้น่าจะตัวใหญ่อยู่ ไม่ใช่ปลานะตะกรวด วิ วิ โอ้โหงัดไม่เข้าอ่ะมึงตีดิอู้เจ็บมือ